สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมวิวพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ที่บึงถุงเทียวที่ผมวิ่งประจำนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาได้ 2 กิโลนะครับ เหนื่อยมาก แต่ว่าอากาศดีก็คือว่ามันไม่ร้อนครับ อากาศเย็นแบบ คือตอนเนี้ยที่ขอนแก่นอากาศหนาวมาได้ตั้งแต่วันจันทร์ 4 วันละนะครับ ได้ 4 วันละ เฮ้ย ใช่ไหม น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วนะ น่าจะเป็นอาทิตย์อยู่ ครับ น่าจะอาทิตย์กว่านี่แหละ <laughs> ลืมไป ก็ถือว่าหนาว ปีนี้ถือว่าหนาวกว่าปกติ คือหนาวยาว หนาวยาว หนาวยาวกว่าปกติ เพราะว่าปกติจะแค่ 3 วันแล้วก็หายนะครับ แต่ตอนนี้มาเป็นอาทิตย์ละ ก็ความหนาวก็ยังอยู่นะครับ ตอนเช้าก็ประมาณ 15 16 เมื่อเช้าก็ 14 องศา ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ดูพยากรณ์อากาศพรุ่งนี้ 13 องศานะครับ อันนี้จะให้ดูรังนกกระจาบนะครับ บ้านผมเอิ้นว่า นกกระจอกฟ้านะครับ เขาก็มาทำรังเรื่อยๆ แต่ว่าก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าน่าจะมีคนเอาไป ก็ไม่น่ารักเลย <laughs> จริงๆก็ปล่อยไว้ให้ทุกคนที่นี่เอาไว้ดูน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันการมาเอารังเข้าไปแล้วก็เอาไปประดับบ้านหรือประดับอะไรก็แล้วแต่ ผมว่ามันเสียหายอะธรรมชาติมันเนี่ยครับ เห็นรังไหมครับ เพราะว่าตอนที่ผมมาครั้งแรกๆที่มันมาสร้างรังอะมี 20-30 รังตอนนี้หายไปหมดละ แสดงว่ามีคนมาเอาไปนะครับ ก็ฝากท่านนายกเทศบาลลำน้ำพองนะครับ ท่านปลัดเทศบาลนะครับ ช่วยมาดูแลตรงนี้หน่อยนะครับ คือไม่ใช่อะไรคือทุกคนจะได้ดูด้วยกันนะครับ ก็อนุรักษ์ไว้ เพราะว่ากว่ามันจะกลับมานะครับ มันก็ ผมไม่เห็นมาเป็น 20 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้มันกลับมาก็น่าจะอนุรักษ์ไว้ให้ทุกคนดูด้วยกัน ไม่น่าจะมาเอารังมันไปนะครับโอเค มาว่าพาดูวิวรอบๆบึงถุงเทียวนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เป็นหน้าหนาว ต้นก้านธูปก็จะแห้งๆหน่อย ส่วนตรงนี้ก็จะมีที่มาเพิ่นเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้นะครับ หมาก็จะเห่า ก็ต้องออกห่างๆหน่อยนะครับ จะเป็นคอกวัวคอกควายนะครับ ตอนนี้น่าจะยังไม่ต้อนเข้าคอกนะครับ หมาก็จะเห่า โอเค มาต่อ มาแล้ว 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 เราก็อยู่ห่างไว้ <laughs> มันจะหลอยไหม ไม่กล้าหลอยเนาะ เพราะมันเห็นเราถืออะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็ไม่กล้านะครับ โอเค นี่ครับ ทางเทศบาลก็เอาผักตบชวาออกบางส่วน มันก็ทำให้ดูสะอาดตา พระอาทิตย์ตกดินละ เห็นแต่แสงสีแดงๆ <laughs> นะครับ มันก็จะดูสะอาดสะอ้าน ทางเทศบาลมาดำเนินการเอาออก ดูสวยงามนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ พามาดูวิวบึงถุงเทียวนะครับ ค่อนข้างสวยงามในวิวตอนพระอาทิตย์จะตกดินนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปจนจบ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ